พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรมแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ก่อนอื่นก็ขอปรารภกับ โยมยายสักหน่อยเนาะ ก็ ตอนแรกก็ว่าจะแสดงพระสูตรเลยนะตอนนี้ก็ขอปรารภกับโยมยายว่าโยมยายมาแล้วก็เป็นผู้ป่วยด้วยเนาะ คืออาการหนัก ที่มาได้เนี่ยคือใจนะ บอกว่า อยากจะฟังพระสูตรนรกเพราะงั้น ทีนี้ พอโยมยายมาก็เปลี่ยนโปรแกรมแล้วทีนี้
เจ้าค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นสวรรค์เนาะ
เจ้าค่ะ
ที่จะ แสดงพระสูตรสวรรค์ก็ วันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชา มีสองเหตุการณ์ในวันนี้ก็คือโอวาทปาติโมกข์ แล้วก็ ปลงอายุสังขารในส่วนนี้ ภันเตก็จะยกส่วนปลงอายุสังขารมาอารัมภบทก่อนเพื่อให้จิตใจเนี้ย ได้ถูกการฟอกย้อมแล้วก็ จะได้ให้ พระสูตรอื่น ต่อไปแล้วก็มีเด็กมาฟังด้วยวันนี้เขาตั้งใจว่าจะมาฟังก็เลยมีพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับเด็กด้วยเนาะ ก็ ประมาณสัก30 นาทีนะโยมนะ ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษผู้ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ32ประการ ย่อมมีคติเป็นสอง หาเป็นอย่างอื่นไม่ คือถ้าเป็นคารวาส ย่อมเป็นจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด มีชนบทอันบริบูรณ์ประกอบด้วยแก้ว7ประการ แก้ว7ประการย่อมเกิดแก่มหาบุรุษนั้นคือแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คหบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด มีบุตรผู้กล้าหาญ มีแววแห่งคนกล้า อันใครๆจะย่ำยีไม่ได้ ตามเสด็จกว่า 1,000 มหาบุรุษนั้นชนะแล้วครอบครองแผ่นดิน นครเป็นที่สุดโดยรอบ ไม่มีหลักต่อเสี้ยนหนามมั่งคั่งเบิกบานเกษมร่มเย็น ปราศจากเสนียดคือโจร ทรงครอบครองโดยธรรมอันสม่ำเสมอ มิใช่โดยอาญาและศาสตรา ถ้าออกบวชจากเรือนผู้ไม่มีประโยชน์เกื้อกูลด้วยเรือนแล้ว ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องปกปิด อันเปิดแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตนั้นนั่นแล ประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาและทางใจ เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคล เมื่อจะกล่าวให้ถูกต้อง พึงกล่าวถึงสวรรค์นั้นนั่นแหละว่า เป็นสถานที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจโดยส่วนเดียว เพียงเท่านี้ แม้จะเปรียบอุปมาถึงความสุขในสวรรค์ก็ไม่ใช่ง่ายนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาจเปรียบอุปมาได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายอาจเปรียบได้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการ และความสัมฤทธิ์ผล4อย่าง จึงเสวยสุขโสมนัส อันมีสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุได้ พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการอย่างไรเล่า 1. ภิกษุทั้งหลาย พระราชามหากษัตริย์ในโลกนี้ ผู้ทรงได้มุลธาภิเษกแล้ว ทรงสงสนานพระเศียร ทรงรักษาอุโบสถ ในดิถีที่15ซึ่งวันนั้นเป็นวันอุโบสถ เมื่อประทับอยู่ในมหาปราสาทชั้นบน ย่อมปรากฏจักรแก้วทิพย์ มีกำตั้งพัน พร้อมด้วยกงและดุม บริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่าง ครั้นทอดพระเนตรแล้ว ได้มีพระราชดำริดังนี้ว่า ก็เราได้สดับมาดังนี้แล พระราชาองค์ใด ผู้ทรงได้มุลธาภิเษกแล้ว ทรงสงสนานพระเศียร ทรงรักษาอุโบสถ ในดิถีที่15ซึ่งวันนั้นเป็นวันอุโบสถ เมื่อประทับอยู่ในมหาปราสาทชั้นบน ย่อมปรากฏจักรแก้วทิพย์ มีกำตั้งพัน พร้อมด้วยกงและดุม บริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่าง พระราชานั้นย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือหนอ ภิกษุทั้งหลาย ต่อนนั้นพระองค์เสด็จลุกจากราชอาสน์ ทรงจับพระเต้าน้ำด้วยพระหัตถ์ซ้าย ทรงหลั่งรถจักรแก้วด้วยพระหัตถ์ขวา รับสั่งว่า จงพัดผันไปเถิดจักรแก้วผู้เจริญ จักรแก้วผู้เจริญจงพิชิตให้ยิ่งเถิด ต่อนั้นจักรแก้วนั้น ก็พัดผันไปทางทิศตะวันออก พระเจ้าจักรพรรดิ พร้อมด้วยจตุรงค์เสนาก็เสด็จตามไป จักรแก้วประดิษฐานอยู่ณประเทศใด พระเจ้าจักรพรรดิ ก็เสด็จเข้าประทับณประเทศนั้น พร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศตะวันออก เข้ามาเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วทูลอย่างนี้ว่า เชิญเสด็จเถิดมหาราช พระองค์เสด็จมาดีแล้วมหาราช ข้าแต่มหาราช แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ ขอพระองค์จงสั่งการเถิด พระเจ้าจักรพรรดิรับสั่งอย่างนี้ว่า ท่านทุกคนไม่ควรฆ่าสัตว์ ไม่ควรลักทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ควรประพฤติผิดในกาม ไม่ควรพูดเท็จ ไม่ควรดื่มน้ำเมา และท่านทั้งหลายจงครอบครองบ้านเมืองกันตามสภาพที่เป็นจริงเถิด บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศตะวันออกเหล่านั้นแล ได้กลายเป็นผู้สนับสนุนพระเจ้าจักรพรรดิ ลำต่อจากนั้น จักรแก้วนั้น ก็พัดผันไปจดสมุทรด้านทิศตะวันออก แล้วกลับขึ้นพัดผันไปทิศใต้ พัดผันไปจดสมุทรด้านทิศใต้ แล้วกลับขึ้นพัดผันไปทิศตะวันตก พัดผันไปจดสมุทรด้านทิศตะวันตก แล้วกลับขึ้นพัดผันไปทิศเหนือ ครั้งนั้นแลจักรแก้วนั้นพิชิตยิ่ง ตลอดแผ่นดินมีสมุทรเป็นขอบเขต แล้วกลับมาสู่ราชธานีเดิม ประดิษฐานอยู่เป็นเสมือนลิ่มสลักพระทวาร ภายในพระราชวังของพระเจ้าจักรพรรดิ ทำให้งดงามอย่างมั่นคงอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏจักรแก้วทิพย์เห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 2. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏช้างแก้ว อันเป็นช้างหลวง เผือกทั่วสะพางกาย มีที่ตั้งอวัยวะทั้งเจ็ดถูกต้องดี มีฤทธิ์เหาะได้ ครั้นพระเจ้าจักรพรรดิทอดพระเนตรเห็นแล้ว ย่อมมีพระราชหฤทัยโปรดปรานว่า จะเป็นยานช้างที่เจริญหนอพ่อมหาจำเริญ ถ้าสำเร็จการฝึกหัด ต่อนั้น ช้างแก้วนั้น จึงสำเร็จการฝึกหัด เหมือนช้างอาชาไนยตัวเจริญ ที่ถูกฝึกปรือดีแล้วเป็นเวลานาน ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อจะทรงทดลองช้างแก้วนั้น จึงเสด็จขึ้นทรงในเวลาเช้า เสด็จเวียนรอบปฐพีมีสมุทรเป็นขอบเขต เสด็จกลับมาราชธานีเดิม ทรงเสวยพระกยาหารเช้าได้ทันเวลา ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏช้างแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 3. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏม้าแก้ว อันเป็นอัศวราช ชื่อวลาหก ขาวปลอด ศีรษะดำเหมือนกา เส้นผมสลวยเหมือนหญ้าปล้อง มีฤทธิ์เหาะได้ ครั้นพระเจ้าจักรพรรดิทอดพระเนตรเห็นแล้ว ย่อมมีพระราชหฤทัยโปรดปรานว่า จะเป็นยานม้าที่เจริญหนอพ่อมหาจำเริญ ถ้าสำเร็จการฝึกหัด ต่อนั้น ช้างแก้วนั้น จึงสำเร็จการฝึกหัด เหมือนม้าอาชาไนยตัวเจริญ ที่ถูกฝึกปรือดีแล้วเป็นเวลานาน ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อจะทรงทดลองม้าแก้วนั้น จึงเสด็จขึ้นทรงในเวลาเช้า เสด็จเวียนรอบปฐพีมีสมุทรเป็นขอบเขต เสด็จกลับมาราชธานีเดิม ทรงเสวยพระกยาหารเช้าได้ทันเวลา ภิกษุทั้งหลายย่อมปรากฏม้าแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 4. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏมณีแก้ว อันเป็นแก้วไพฑูรย์ งามโชติช่วงแปดเหลี่ยม อันเจียระไนไว้อย่างดี มีแสงสว่างแผ่ไปโยชน์หนึ่งโดยรอบ ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิเมื่อจะทรงทดลองมณีแก้วนั้น จึงสั่งให้จตุรงคินีเสนา ยกมณีขึ้นเป็นยอดธง แล้วให้เคลื่อนพลไปในความมืดทึบของราตรี ชาวบ้านที่อยู่รอบๆพากันประกอบการงานด้วยแสงสว่างนั้น สำคัญว่าเป็นกลางวัน ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏมณีแก้วเห็นป่านนี้ แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 5. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏนางแก้วรูปงาม น่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความงามแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ไม่สูงนัก ไม่ต่ำนัก ไม่ผอมนัก ไม่อ้วนนัก ไม่ดำนัก ไม่ขาวนัก ล่วงผิวพรรณมนุษย์ แต่ยังไม่ถึงผิวพรรณทิพย์ มีสัมผัสทางกายปานประหนึ่งสัมผัสปุยนุ่นหรือปุยฝ้าย นางแก้วนั้น มีตัวอุ่นในคราวหนาว มีตัวเย็นในคราวร้อน มีกลิ่นดังกลิ่นจันทร์ฟุ้งไปแต่กาย มีกลิ่นดังกลิ่นอุบลฟุ้งไปแต่ปาก นางแก้วนั้น มีปกติตื่นก่อนนอนทีหลัง คอยฟังบรรหารใช้ ประพฤติถูกพระทัยทูลปราศัยเป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าจักรพรรดิ และไม่ประพฤติล่วงพระเจ้าจักรพรรดิแม้ทางใจ ไฉนเล่าจะมีการประพฤติล่วงทางกายได้ ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏนางแก้วเห็นป่านนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 6. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏคหบดีแก้ว ผู้มีจักษุอันเป็นทิพย์ เกิดแต่วิบากของกรรมปรากฏ ซึ่งเป็นเหตุให้มองเห็นทรัพย์ ทั้งที่มีเจ้าของ ทั้งที่ไม่มีเจ้าของได้ เขาเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะ ขอพระองค์จงทรงเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิด ข้าพระองค์จะทำหน้าที่การคลังให้พระองค์ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิเมื่อจะทรงทดลองคหบดีแก้วนั้น จึงเสด็จลงเรือพระที่นั่ง ให้ลอยล่องกระแส กลางแม่น้ำคงคา แล้วรับสั่งกับคหบดีแก้วดังนี้ว่า คหบดีฉันต้องการเงินและทอง คหบดีแก้วกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ถ้าเช่นนั้นโปรดเทียบเรือเข้าฝั่งข้างหนึ่งเถิด พระเจ้าจักรพรรดิตรัสว่า คหบดี ฉันต้องการเงินและทองตรงนี้แหละ ทันใดนั้นคหบดีแก้ว จึงเอามือทั้งสองหย่อนลงในน้ำ ยกหม้อเต็มด้วยเงินและทองขึ้นมา แล้วกราบทูลพระเจ้าจักรพรรดิดังนี้ว่า ข้าแต่มหาราชพอหรือยังเพียงเท่านี้ ใช้ได้หรือยังเพียงเท่านี้ บูชาได้หรือยังเพียงเท่านี้ พระเจ้าจักรพรรดิจึงรับสั่งกับคหบดีแก้วดังนี้ว่าคหบดีพอละ ใช้ได้แล้วบูชาได้แล้วเพียงเท่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏคหบดีแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ 7. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมปรากฏปรินายกแก้ว ปรินายกแก้วนั้นเป็นบัณฑิตฉลาด มีปัญญาสามารถ ถวายข้อแนะนำให้พระองค์ทรงบำรุงผู้ที่ควรบำรุง ทรงถอดถอนผู้ที่ควรถอดถอน ทรงแต่งตั้งผู้ที่ควรแต่งตั้ง เขาเข้าไปเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วกราบทูลอย่างนี้ว่าขอเดชะ ขอพระองค์จงทรงเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิด ข้าพระองค์จะสั่งการถวาย ภิกษุทั้งหลาย ย่อมปรากฏปรินายกแก้วเห็นปานนี้ แก่พระเจ้าจักรพรรดิ ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิย่อมทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการนี้ พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยความสัมฤทธิ์ผล4อย่างเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย 1. ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิในโลกนี้ ย่อมทรงพระสิริโฉมงดงาม น่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยพระฉวีวรรณอันงดงามอย่างยิ่ง เกินมนุษย์อื่นๆ ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยความสัมฤทธิ์ผลข้อที่1ดังนี้ 2. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมทรงพระชนมายุยืน ทรงดำรงอยู่นานเกินมนุษย์อื่นๆ ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยความสัมฤทธิ์ผล 3. ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อย ไม่ทรงลำบาก ทรงประกอบด้วยพระเตโชธาตุ ย่อยพระกยาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนัก เกินมนุษย์อื่นๆ ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยความสัมฤทธิ์ผลข้อที่3ดังนี้ 4 ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก พระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมทรงเป็นที่รักใคร่พอใจของพราหมณ์และคหบดี เหมือนบิดาเป็นที่รักใคร่พอใจของบุตร ฉะนั้น พราหมณ์และคหบดีก็เป็นที่ทรงโปรดปรานพอพระราชหฤทัยของพระเจ้าจักรพรรดิ ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา ออกประพาสพระราชอุทยาน ทันทีนั้น พราหมณ์และคหบดีเข้าไปเฝ้าพระองค์ แล้วกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอเดชะ ขอพระองค์อย่ารีบด่วน โปรดเสด็จโดยอาการที่พวกข้าพระองค์ได้ชมพระบารมีนานๆเถิด แม้พระเจ้าจักรพรรดิ ก็ทรงสั่งสารถีว่าสารถีท่านอย่ารีบด่วน จงขับไปโดยอาการที่ฉันได้ชมบรรดาพราหมณ์และคหบดีนานๆเถิด ภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยความสัมฤทธิ์ผลข้อที่สี่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการ และความสัมฤทธิ์ผลสี่อย่าง พึงเสวยสุขโสมนัส อันมีสิ่งประกอบนั้นเป็นเหตุบ้างไหมหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยแก้วแม้ประการหนึ่งหนึ่ง ก็ทรงเสวยสุขโสมนัส อันมีแก้วประการนั้นเป็นเหตุได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงแก้วทั้ง7ประการและความสัมฤทธิ์ผลทั้ง4อย่าง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงหยิบแผ่นหินย่อมย่อม ขนาดเท่าฝ่ามือ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า แผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถือนี้ กับภูเขาหลวงหิมพานต์ อย่างไหนหนอแลมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นหินย่อมย่อมขนาดเท่าฝ่ามือที่ทรงถือนี้มีประมาณน้อยนัก เปรียบเทียบภูเขาหลวงหิมพานต์ ย่อมไม่ถึงแม้ความนับ ย่อมไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ย่อมไม่ถึงแม้การเทียบกันได้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการ และความสัมฤทธิ์ผล4อย่าง จึงเสวยสุขโสมนัส อันมีสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุได้ สุขโสมนัสนั้น เปรียบเทียบสุขอันเป็นทิพย์ ย่อมไม่ถึงแม้การนับ ย่อมไม่เข้าถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ย่อมไม่ถึงแม้การเทียบกันได้ ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตนั้นนั่นแล ถ้ามาสู่ความเป็นมนุษย์ ในบางครั้งบางคราว ไม่ว่าการไหนๆ โดยล่วงระยะกาลนาน ก็ย่อมเกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล หรือสกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล เห็นปานนั้น อันเป็นสกุลมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงิน อุปกรณ์เครื่องปลื้มใจ และทรัพย์ธัญญาหารอย่างเพียงพอ และเขาจะเป็นผู้มีรูปงาม น่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความงามแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง มีปกติได้ข้าวน้ำ ผ้ายานดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป เขาจะประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นแล้วเมื่อตายไป จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย เหมือนนักเลงการพนัน เพราะฉวยเอาชัยชนะได้ จึงบรรลุโภคะสมบัติมากมาย การฉวยเอาชัยชนะของนักเลงการพนัน ที่บรรลุโภคะสมบัติมากมายได้นั้นแล เพียงเล็กน้อย ที่แท้แลการฉวยเอาชัยชนะที่ใหญ่หลวงกว่านั้น คือการฉวยเอาชัยชนะที่บัณฑิตนั้น ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต แล้วตายไปเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้คือความสำเร็จลุล่วงบริบูรณ์ อุปมาความสุขในสวรรค์